นี่คนทำทำไมเสียงเบาจังเลย จนทำให้อีกช่องมาว่าให้เราด้วย อ๋อ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง คนทำลองเอามือมาบังตรงที่ไมโครโฟนสิ ใช่ แบบนั้นแหละ แล้วก็ลองพูดดู <coughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อ๋อ คนทำน่าจะได้นะ แต่เรายังไม่ประมวลผลกันเลยว่าจะได้หรือเปล่า อ๋อ ถ้างั้นก็ช่างเหอะ ใช่ ใช่ ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย วันนี้เราจะไปไหนกันดี ไม่อยากจะไปล่าแมงมุมเลย เดี๋ยวคลิปจะเสีย ถ้างั้นแล้วก็ เราไปฟังเสียงลูกไก่กันเถอะ อ้าว จริงเหรอคะ ฟังที่ไหน ก็บ้านคนทำเอาลูกไก่มาเลี้ยงอะ พอดีว่าที่เล้าไก่ของเขามีลูกไก่ มันเจ็บขาตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวเป็นไก่แจ้ พอดีว่าแม่ทิ้งมันแล้ว เพราะว่ามันออกจากไข่ช้า ถ้างั้นเดี๋ยวฟังกันเลย เป็นไงล่ะ น่ารักที่สุดเลย โอ้ นี่แกยังไม่ได้เห็นตัวเป็นๆ ยังน่ารักอีกเหรอ โอ้ คนบ้าชัดๆ ถ้างั้นจำได้ว่าตอนที่แล้วเรามาประลองพลังกันไม่ใช่เหรอ อ้าว ใช่ ผมจำได้ ถ้างั้นเราก็เรียงอันดับกันสิว่าใครเก่งที่สุด โอ้ ใช่แล้วล่ะ ขั้นแรก ธาตุไฟ ให้พ่อเป็นอันดับ 1 นะ อ้าว เยี่ยม แล้วส่วนแม่น่ะ อันดับ 2 แล้วหนูล่ะ อ๋อ ของเธอน่ะเหรอ อันดับ 3 ไม่สิ ของฉันอันดับ 3 ของเธอน่ะ อันดับ 4 โอ้ ก็แกมีพลังเยอะได้แค่โล่ป้องกันเท่านั้นเอง แต่พลังโจมตีกากสุดๆ อย่าว่าน้องเขาสิ โอ้ ทำไมล่ะ มัน ช่างเถอะ เราพูดกันแป๊บเดียวเอง จะเป็น 2 นาทีแล้ว เอ้า 3 นาทีแล้ว คลิปนี้ถ้าจะจบนะ หวังว่าเสียงคงดังฟังชัดนะ